สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเทคนิคในการเซฟนะครับมาตัว Microsoft Excel เนี่ยถือเป็นไฟล์แผ่นงานของเราเนี่ยออกไปเป็น PDF นะครับ โดยเราจะเลือกได้ว่าเราต้องการจะเซฟชีตหรือแผ่นงานไหนด้านล่างนี้นะครับ ผมอยากได้แผ่นงานที่ชื่อว่า source นะครับเอาไปเป็น PDF เพียงแผ่นงานเดียวนะครับ แม้ว่าในไฟล์ Excel นี้จะมีหลาย ๆ ชีตก็ตามนะครับ วิธีการผมเปิดชีตนะครับ หรือแผ่นงานที่ต้องการจะเซฟออกไปเป็น PDF ก่อนนะครับ จากนั้นเลือกไฟล์นะครับ บันทึกเป็น ตรงชนิดไฟล์นะครับที่เป็น Excel Workbook อยู่เนี่ยเราเปลี่ยนเป็น PDF นะครับ ตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมไม่เปลี่ยนชื่อละกัน จากนั้นให้คลิกตัวเลือกเพิ่มเติมเล็กๆด้านล่างนี้นะครับปึ๊บอ่าแล้วคลิกตัวเลือกอีกทีหนึ่งนี่ครับก็จะมีสิ่งที่จัดพิมพ์นะครับ ให้เราเลือกเป็นแผ่นงานที่ใช้งานอยู่นะครับ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมทีแรก ผมต้องเปิดแผ่นงานที่ต้องการจะเอาออกมาเป็น PDF ก่อนนะครับ เพื่อที่ให้มันอยู่ณบริเวณแผ่นงานที่เราใช้งานอยู่ในขณะที่เราจะปริ้นนั่นเองนะครับ หรือทำเป็น PDF จากนั้นนะครับก็กดตกลงได้เลย กดบันทึกเรียบร้อยนะครับ ผมมาแค่ชีตเดียวคือตารางที่เป็นคล้ายๆ ตารางชื่อพนักงานนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าใน Excel เราเนี่ยมีหลาย ๆ ชีตเลย แต่ก็ไม่ได้ออกมาด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นผลสำเร็จในการนำ Excel นะครับชีตที่ชื่อว่า Source ออกมาเป็นไฟล์ PDF นะครับและนี่ก็คือเทคนิคนะครับในการ Export PDF เพียงแค่บางแผ่นงานหรือบางชีตในไฟล์ Excel แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อไปครับ สวัสดีครับ